รูปม้า ตามที่พระถังซัมจั๋งกล่าวไว้ในบันทึกการเดินทาง
เห็นตัวอักษรนี่ไหมครับ เป็นอักษรพรามีครับ ซึ่งเขียนว่า พระเจ้าอยู่หัวปริยทัสสี ซึ่งหมายถึงพระเจ้าอโศกนะครับ พระองค์ได้เสด็จมาเยือนลุมพินีเมื่อปีที่ ยี่สิบ ที่ทรงครองราชย์ และก็เขียนว่าพระพุทธเจ้าสักยมุนีประสูติที่นี่
ฉันยังสงสัยอยู่ว่าถ้าลุมพินีอยู่ในเขตเนปาลแล้ว กรุงกบิลพัสและเทวทหะจะอยู่ในเขตของเนปาลด้วยหรือไม่ เพราะได้มีการขุดพบกรุงกบิลพัสในอินเดียเช่นกัน คุณบาซานต้าได้พาฉันมาดูเสาอโศกอีกต้นหนึ่งที่หักเป็นสองท่อนวางอยู่ริมหนองน้ำห่างจากลุมพินีหลายสิบกิโลเมตร
เสาต้นนี้แหละครับที่จัสคารานซิงมาพบเป็นคนแรก
อ๋อเหรอคะ
ดอกเตอร์ฟูเรอร์ก็มาเจอต้นนี้ในปีเดียวกับที่เจอเสาอโศกต้นที่ลุมพินีด้วย พระเจ้าอยู่หัวปริยทัสสีทรงบูรณะ สถูปของพระโกนาคม พุทธเจ้า ซึ่งนี่ก็เป็นชื่อของอดีตพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งนะครับ และเสด็จมาสักการะบูชาพร้อมตั้งเสาอโศกขึ้นที่นี่
Peacock, that also engraved in the same period.
ฉันเคยอ่านบันทึกการ เดินทางของพระถัง
And if you come here, you know, uh,
ซัมจั๋ง ที่กล่าวถึงเมืองโบราณสองเมือง
this part where the capital used to be.
อยู่ห่างจาก เมืองกบิลพัสไม่ไกลนัก
So pillar used to have a bracket figure here.
ได้พบสถูปบรรจุพระธาตุและเสาอโศกที่มี รูปสิงห์จำหลักบนหัวเสาทั้งสอง
You can see the hole.
เมือง
So even the bracket figure, there is a hole, and with the help of the sap.
หลักฐานที่พบในหมู่บ้านเล็กๆนี้คือสถูปโบราณและเสาอโศกอีกต้นหนึ่ง แม้ว่าจะเหลือแต่โคนเสาก็ตามพิสูจน์ได้ว่าทั้งสถูปและเสาอโศกนี้มีอายุร่วมสมัยเดียวกันคือราวกลางพุทธศตวรรษที่สาม
In a rainy time, it's always covered with the water.
ซึ่งเป็น รัชสมัย พระเจ้าอโศกมหาราช
So it is very difficult for us to protect it. And besides, you have a pond here.
ไม่มีบันทึกว่าพระเจ้าอโศกได้ทรงสร้างเสาไว้จำนวนเท่าไหร่แต่ตลอดระยะเวลากว่า สองพันสองร้อย ปีที่ผ่านมาก็มีการสำรวจพบอยู่ราว ยี่สิบ ต้น นักโบราณคดีได้ตั้งข้อสังเกตว่า เสาอโศกที่พบล้วนสร้างด้วยหินทรายจากเมืองจุนนาซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตร สร้างเสร็จแล้วจึงขนย้ายมาไม่ได้สร้างจากหินแถวนี้ แล้วคนสมัยนั้นเขาทำการขนย้ายเสาพวกนี้กันได้อย่างไร
พระเจ้าอโศกเสด็จมาที่นี่เมื่อครองราชย์ได้ยี่สิบปี ทรงนำเสาหินที่ลุมพินีมาหนักสามสิบเจ็ดตัน เสาหินทั้งหมดที่ทรงนำมาที่นี่สามต้น รวมแล้วก็หนักถึงหนึ่งร้อยยี่สิบตัน สมัยนั้นไม่มีระบบขนส่งต้องนำลำเลียงมาทางบกหรือทางน้ำเท่านั้น และถ้าใช้ทางบกก็ต้องมีถนน ที่บริเวณนี้เรายังพบหินมีค่ามากกว่าสิบแปดชนิดที่ใช้ทำลูกปัด ซึ่งไม่ใช่หินที่มีในแถบนี้เลย เป็นหินที่มาจากฝั่งตะวันตก มีพ่อค้านำมาขายแล้วก็ซื้อของพื้นเมืองกลับไป เรายังพบเหรียญที่มาจากแคว้นอื่นๆเช่นสุงคะกุสานะ ก็แสดงว่ามีพ่อค้านำมาที่นี่ ถ้าไม่มีถนนแล้วของพวกนี้จะมาที่นี่ได้อย่างไร
บริเวณที่พบเสาอโศกนั้น เมื่อนำมาเรียงต่อกันจะเห็นว่าอยู่ในแนวเดียวกับเส้นทางการค้าสมัยพุทธกาลที่เรียกว่าอุดรปาดหรือทางสายเหนือ เป็นเส้นทางการค้าจากเมืองราชคฤห์ไปเมืองตักกศิลา ซึ่งแน่นอนว่าถนนน่าจะต้องตัดผ่านเมืองสำคัญอย่างกบิลพัสและลุมพินีด้วย การพบเสาอโศกที่นี่ถึงสามต้นทำให้เชื่อกันว่าเมืองกบิลพัสจะต้องอยู่ไม่ไกลจากเส้นทางนี้แน่ หลังจากที่นักโบราณคดีพยายามตามรอยเสาอโศกและตำนานการสร้างเมืองกบิลพัสที่ระบุว่า ชาวศากยะได้สร้างเมืองหลวงขึ้นที่ดงไม้สักกะบริเวณเชิงเขาหิมาลัยใกล้กับแม่น้ำแห่งหนึ่ง และตั้งราชวงศ์ศากยะขึ้นตามชื่อป่าไม้สักกะ ในที่สุดพวกเขาก็พบเมืองโบราณรกร้างแห่งหนึ่งที่เชื่อกันว่า นี่คือเมืองกบิลพัส เมืองโบราณแห่งนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ตรงกับเมืองกบิลพัสตามที่เอกสารทางประวัติศาสตร์และคัมภีร์พุทธศาสนาหลายฉบับได้ระบุไว้ ห่างออกไปทางเหนือราว สิบหก กิโลเมตร คือเชิงเขาหิมาลัย มีสวนลุมพินีอยู่ทางทิศตะวันออกในระยะ สามสิบห้า กิโลเมตร ทิศตะวันตกมีแม่น้ำสายเล็กๆ สาขาของแม่น้ำคงคาไหลผ่าน ส่วนทางทิศใต้คือตำแหน่งของเมืองโกติฮาวา เมืองโบราณที่ระบุไว้ในบันทึกพระถังซัมจั๋ง มีการขุดค้นทางโบราณคดีที่นี่หลายต่อหลายครั้ง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง จนถึงวันนี้ได้พบหลักฐานมากมายที่ยืนยันความเป็นนครโบราณ ที่มีอายุเก่าแก่ก่อนพระพุทธเจ้าประสูติถึง หนึ่งร้อย ปี และเจริญรุ่งเรืองเรื่อยมาจนถึงปลายพุทธศตวรรษที่เจ็ด นครแห่งนี้ก็ถูกทิ้งร้างไป
เราพบว่าเป็นเมืองเก่าราวๆหนึ่งร้อยปีก่อนพุทธศักราชอย่างแน่นอน สังเกตเห็นร่องรอยกำแพงเก่านี้ไหมครับ มันเป็นแนวเส้นตรงแล้วก็เลี้ยวมาทางนี้ แสดงว่าต้องมีโครงสร้างของกลุ่มอาคารเก่าอย่างแน่นอน จากที่เราขุดเราพบว่าเมืองนี้มีกำแพงล้อมรอบทั้งสี่ด้าน มีคูเมืองและประตูเมืองสี่ทิศ ภายในเมืองมีถนนกว้างเกือบสี่เมตร ที่นี่เคยเป็นเมืองที่มั่งคั่ง มีร้านค้าตั้งอยู่สองฟากถนน ตรงนี้เป็นร้านช่างเหล็ก ประชาชนก็มีอาชีพค้าขาย ทำไร่ทำนา แล้วก็เลี้ยงสัตว์ด้วย ในจำนวนเนินดินทั้งแปดแห่ง ภายในกำแพงเมือง หนึ่งในนั้นเราได้ขุดพบโครงสร้างของอาคารที่เราสันนิษฐานว่า เดิมอาจจะเป็นปีกวังด้านเหนือของพระราชวังหลวง ที่พระเจ้าสุโธทนะประทับ วังหลวงมักจะอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีอาคารต่อเนื่องไปรอบๆ แต่ละอาคารก็จะใช้ประโยชน์ต่างๆกัน ตรงส่วนนี้เป็นส่วนของเนินดินลูกอื่นๆที่ยังไม่ได้ขุดสำรวจ โดยเฉพาะเนินลูกกลางที่อยู่สูงที่สุด อาจจะเป็นอาคารที่เป็นพระราชวังหลวง เราจะเริ่มขุดค้นกันอีกครั้งหนึ่งในเร็วๆนี้แหละครับ
So I did all this, you know, the paperwork is completed.
ฉันได้เห็นประตูกำแพงเมืองด้านตะวันออก ซึ่งเป็นจุดที่ระบุไว้ในพุทธประวัติว่า เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกผนวดโดยทรงม้ากันทกะไปทางประตูนี้ คุณบาซานต้าชี้ให้ฉันมองผ่านประตูออกไปที่ทุ่งนากว้าง จะเห็นสถูปเล็กๆที่สร้างไว้เป็นอนุสรณ์สถานให้ม้ากันทกะที่ตาย ขณะที่เดินทางกลับวังมาลำพังความสำคัญของกรุงกบิลพัสไม่ได้จบลงพร้อมกับการเสด็จละทิ้งชีวิตในวังไปแสวงหาความหลุดพ้น แต่หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณได้ระยะหนึ่ง พระราชบิดาก็ได้นิมนต์พระพุทธองค์เสด็จนิวัตกรุงกบิลพัสจากเมืองโบราณกบิลพัสไปทางใต้ราวห้ากิโลเมตร พวกเขายังได้พบสถานที่ที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาประทับที่เมืองกบิลพัส โดยอ้างอิงจากตำแหน่งที่
Uh, where the Buddha
พระถังซัมจั๋ง
uh, came and stayed there, and that monastery was built by his father
ระบุไว้ในบันทึก และจาก คัมภีร์พุทธศาสนาเช่นกัน
Suddhodana. So this is, and we do not Have any other archaeological remains
ที่นี่คือวัดนิโครธาราม
to the south of Kapilavastu to this.
สถูปองค์นี้เดิมสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศก ณ ตำแหน่งที่พระนางประชาบดีถวายผ้าสังฆาติแด่พระพุทธเจ้า และได้บูรณะใหม่อีกครั้งในสมัยคุปตะ คือเมื่อราวหนึ่งพันปีหลังยุคพุทธกาล ถ้าไม่ใช่นักโบราณคดีจะรู้ไหมคะว่าเป็นสิ่งก่อสร้างในสมัยไหน
อ๋อ ง่ายที่สุดก็ให้สังเกตวัสดุที่ใช้ก่อสร้างก่อนนะครับ สมัยพุทธกาลคงจะสร้างโดยไม้เป็นส่วนใหญ่ จึงไม่เหลือสภาพให้เห็นแล้ว ส่วนสมัยพระเจ้าอโศกก่อสร้างด้วยอิฐแผ่นเรียบขนาดใหญ่ ถ้าอิฐเผาแกะลวดลายอย่างที่เห็นนี้ คงจะเริ่มใช้ในสมัยคุปตะ ราวๆพุทธศตวรรษที่สิบ ซึ่งก็ถือกันว่าเป็นยุคที่ศิลปะอินเดียงดงามที่สุดแหละครับ
พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาประทับที่วัดนิโครธารามหลายครั้ง และได้แสดงธรรมโปรดชาวกบิลพัส จนกล่าวกันว่าในสมัยนั้นมีชาวกบิลพัสทั้งประชาชนและพระญาติในศากยวงศ์บวชเป็นพระสงฆ์นับหมื่นรูป
ขณะที่ทางเนปาลค้นพบหลักฐานที่ทำให้เชื่อว่ากลุ่มโบราณสถานที่เมืองติราลาโกฏนั้น เป็นเมืองกบิลพัส ทางอินเดียเองก็อ้างว่าได้ค้นพบเมืองกบิลพัสแล้วเช่นเดียวกัน มีการขุดค้นพบร่องรอยของโบราณสถานหลายๆแห่งที่เมืองเล็กๆที่มีชื่อว่าการวาเรีย อยู่ห่างจากพรมแดนอินเดียเนปาลไม่กี่กิโลเมตร เมืองกบิลพัสจริงๆแล้วอยู่ที่ไหนกันแน่ ที่อินเดียหรือเนปาล เป็นไปได้หรือไม่ว่าทั้งสองแห่งอยู่ในอาณาเขตเมืองเดียวกัน
กองโบราณคดีของอินเดียเชื่อว่าที่นี่คือพระราชวังและตัวเมืองกบิลพัสเมืองหลวงของแคว้นสักกะ ปัจจุบันการขุดค้นก็ยังคงดำเนินต่อไป โบราณสถานหลังใหญ่นั้นเชื่อว่าเป็นพระราชวังกบิลพัสกำแพงด้านตะวันออกของอาคารมีประตูใหญ่ที่อาจเป็นประตูที่เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกผนวด ปัจจุบันนักโบราณคดีทั้งสองฝ่ายยังคงมีความเห็นขัดแย้งกันอยู่ คุณบาซานต้าซึ่งเป็นนักโบราณคดีเนปาลบอกว่า กลุ่มโบราณสถานในเขตอินเดียนั้นน่าจะเป็นวัดมากกว่าวัง เพราะวังควรจะอยู่ในย่านชุมชนเมืองแต่กลับไม่พบหลักฐานที่แสดงความเป็นชุมชนเมืองแต่อย่างใด ที่สำคัญได้พบแผ่นจารึกอักษรว่ากบิลพัสสังฆารามซึ่งอาจเป็นชื่อกลุ่มอารามสงฆ์แห่งนี้ก็ได้ ห่างออกไปไม่ไกลนักยังมีการพบพระสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่กษัตริย์ราชวงศ์ศากยะแบ่งมาประดิษฐานไว้ในพระสถูปที่กบิลพัส และพบแผ่นหินจารึกที่ระบุว่าสร้างขึ้นโดยชาวศากยะ ต่อมาพระสถูปองค์นี้ได้ถูกบูรณะและขยายเพิ่มในสมัยพระเจ้าอโศกและกษัตริย์อีกหลายพระองค์ ระยะทางจากกลุ่มโบราณสถานที่พบในอินเดียเหล่านี้กับเมืองโบราณที่ถูกระบุว่าเป็นเมืองกบิลพัสในเนปาล ห่างกันเพียงแค่สิบห้ากิโลเมตร เป็นไปได้หรือไม่ว่าในอดีตนั้นพระสถูปและกลุ่มโบราณสถานที่การวาเรียนี้ อยู่ในเขตแดนของเมืองกบิลพัสเช่นเดียวกัน และที่นี่ก็อาจจะเป็นพระอารามใหญ่ของเมืองกบิลพัสไม่ใช่พระราชวัง เมื่อได้เห็นพระสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของชาวศากยะที่นี่ ทำให้ฉันนึกถึงพระบรมสารีริกธาตุที่ชาวเทวทหะได้รับส่วนแบ่งมาแต่เมื่อครั้งถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระพุทธเจ้าที่กุสินารา เป็นพระบรมสารีริกธาตุองค์ที่แปดที่ยังไม่เคยมีใครเคยพบ ฉันรู้แต่ว่าพระธาตุเจดีย์นั้นประดิษฐานที่เมืองรามคามซึ่งเป็นชื่อของกรุงเทวทหะในอดีต ฉันออกเดินทางต่อไปยังเมืองเทวทหะเพื่อตามหาพระธาตุเจดีย์องค์นั้น เมืองเทวทหะปัจจุบันอยู่ห่างจากลุมพินีราวหกสิบกิโลเมตร อาจจะไกลกว่าเส้นทางในอดีตเพราะต้องวกวนอ้อมไปตามถนนที่ปัจจุบันราดยางอย่างดี ในพุทธประวัติกล่าวว่ากรุงกบิลพัสและกรุงเทวทหะ มีแม่น้ำโรหิณีคั่นอยู่ระหว่างกัน ฉันพบแม่น้ำสายหนึ่งระหว่างทาง แม่น้ำเล็กๆสายนี้ ปัจจุบันยังใช้ชื่อว่าโรหินี แต่ดูเหือดแห้งตื้นเขินทั้งๆที่ในสมัยพุทธกาลนั้นเป็นแม่น้ำที่สำคัญอย่างยิ่งต่อการเพาะปลูกของประชาชนทั้งสองเมืองจนถึงกับมีกรณีพิพาทแย่งน้ำกัน กลุ่มโบราณสถานที่เทวทหะได้รับการสำรวจทางโบราณคดีเอาไว้เมื่อสามสิบปีมาแล้ว แต่ยังไม่ได้เริ่มดำเนินการขุดค้นจนกระทั่งปัจจุบัน เพราะขาดงบประมาณอย่างมากก็ทำได้แค่ล้อมรั้วเอาไว้